พยบุตรพูดเกินเลยปมให้ความเห็นคดียานถามกลับถ้าแพ้จะมีใครมาไล่ยี่แบบนี้หรือไม่ที่ต้องแยกแยะก,การเลือกตั้งกับปฏิบัติหน้าที่ยันมีคุณสมบัติผู้สมัคร100%เพร้อมน้อมรับคำสั่งสาร 14นาฬิกา15นาทีวันที่4กรกฎาคม2,567ที่รัฐสภานายสระวงเทียนทองสอสอสแก้วเลขาธิการพักเพื่อไทยพอ,อให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายปียบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าระบุถึงกรณีคดีนายชานพงเพชรว่าที่นายกองการบริหารส่วนจังหวัดอบอจปทุมธานีโดยระบุว่ามีสองแนวทางคือที่เป็นไปต การโดนอยู่ตอนนี้เป็นคดีเก่าและการเลือกตั้งก็ผ่านมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือรอคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตรับรองส่วนเรื่องคดีความของนายชาญก็ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมของศาลฉะนั้นการออกมาให้ข้อมูลต่างๆตนมองว่าน่าจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลเมื่อถามว่าหากรอให้ศาลอาญาคุจริตสั่งอา,าต้องลากยาวจนกว่าจะถึงที่สุด ระหว่างนี้ก็ให้ดําเนินการต่อไปคือมีทีมรองนายกอบอจหาที่สุดสารสั่งจะสร้างปัญหาการทํางานในทีมหรือไม่นายสระวงกล่าวว่าในส่วนของพักพอทอเรามองว่าขั้นตอนอยู่ในกระบวนการของสารหากจะให้ศารสังหยุดปฏิบัติหน้าที่ต้องมีคุณร้องเพราะวันที่สารประทับรับฟ้อง ม่มีคำสั่งห้อยท้ายว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเรื่องนี้นายชูสักสิรินีร์สอสอบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพักพท,อท,อทอก็ได้ย้าถึงเรื่องว่าต้องมีผู้ร้องไปร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งนี้ที่อยู่กับกระบวนการหลังรับรองแล้วมีคนไปร้องหรือไม่ใช้เวลานานหรือหากมีคนร้องใช้เวลานานเท่าไหร่ นายสระวงกล่าวต่อว่าหากนายชานได้เป็นนายกอบจแล้วเข้าไปแต่งตั้งรองนายกอบจหากสายั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่รองนายกอบจก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือในกรณีที่ไม่ได้ตั้งใครเลยแต่ก็กตอรับรองเป็นนายกอบจแล้วปลัดอบจเป็นผู้รักษาการแทนและตัวนายชานก็ต่อทู่ในคดีความที่ตนเองถูกกล่าวหาต่อไป เมื่อถามถึงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอ้างไม่อยากเสี่ยงพร้อมบอกว่าจะเดินตามที่เลขาธิการคณะกรรมการกฤษดีการเสมอที่ระบุว่าหากเข้ารับตําแหน่งแล้วต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีถ้าไม่หยุดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งกรรมการสอบหยุดปฏิบัติถ้าผลสอบออกมาก็ปลดทันทีนายสระวงเกล่าวว่าแต่ละจังหวัดผู้ที่มี คือผู้ว่าราชการจังหวัดการปฏิบัติหน้าที่ของอบจองค์การบริหารส่วนตำบลอบตหรือข้าราชการในแต่ละจังหวัดหากเห็นว่ามีการทุจริตหรือมีผู้ไปร้องแล้วเป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะออกหนังสือเพื่อสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่เป็นเรื่องปกติของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้ว และนายอนุทินก็กำกับกระทรวงมหาดไทยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ท่านจะตอบถามไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาแต่ที่ออกมาให้ความเห็นคือเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกานายสะรรวงกล่าวต่อว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นองค์คณะถ้าจะออกคำตอบมาไม่เหมือนกับเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้ หากออกมาเหมือนแล้วมีการปฏิบัติอย่างไรตนย้ำว่าเราน้อมรับและตัวนายชานก็ต้องยอมรับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นแต่ตนอยากให้แยกออกจากกาันระหว่างเรื่องของการเลือกตั้งกับการปฏิบัติหน้าที่เมื่อถามว่าบางกระแสมีการเรียกร้องให้พักคอท,อทอแสดงสปิริตออกมาขอโทษประชาชนและให้ในายชานล่าออกนายสระวงกล่าวว่านายชานมีคุณสมบัติเป็นผู้สมัครนายกอบต .100% และก่อนที่จะรับสมัครเราก็ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วซึ่งก็ไม่มีอะไรมีเพียงแค่คดีติดและคดีติดตัวหากไปดูในสภาก็มีคนที่มีคดีติดตัวแต่ตัวเองอยู่ในขั้นตอนการต่อสู้และหากศาลสั่งว่ามีความผิดก็ต้องออกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น